สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับผมกสิกาเวอร์ช่องสับที่พูดคุยกับอนิเมะนะครับผมกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีคดีแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง สามตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนะครับโอเควันนี้กับการพูดคุยอนิเมะในช่วงสามตอนแรกของซีซั่น Winter ยี่สิบสี่นะครับผมก็ณตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วทั้งหมดเก้าเรื่องนะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่เอาตรงคือเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างที่จะเฉยนะครับสำหรับมุมมองณตอนนี้นะแต่ว่าก็พอที่จะมีอนิเมะที่น่าสนใจอยู่นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมโอเคประมาณนี้นะ โอเคครับผมก็ชอบดูก่อนแล้วติดตามได้ครับแล้วก็ขอฝากข่าวชมนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับ ก็ขอฝากช่วยน้อยๆของวงการที่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอเค เอาละวันนี้อยู่กับการพูดคุยเมชั่นสาวตอนซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสี่เรื่องที่ สิบหรือยี่สิบแล้วนะโอเคเรื่องที่สิบครับผมกับเรื่องราวแนว comedy โรแมนติกอ่าจากซีรีส์ชื่อดังเมื่อตอนปีเป็นซีรีส์ภาคต่อนะครับจากซีรีส์ชื่อดังเมื่อตอนสปริงยี่สิบสามนะครับผมก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในในสำหรับสองซีซั่นนี้ก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกที่มีกระแสมากๆทั้งต่างประเทศและในไทยนะครับผม กับอนิเมะนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวพระเอกเรานะครับผมหนุ่มมุ่นมุ่นผู้ฝั่งหนึ่งฉากฆาตกรรมคนอื่นต้องการเหยื่อคนแรกเป็นยามาดะอานะนะครับสาวสวยระดับท็อปนะครับผม อ่านะครับดีด้านหนึ่งไม่สมกับเป็นสาวน้อยในฝันและได้สนิทกับเธอมากขึ้นทำให้ดีใจเดียวๆเดี๋ยวเริ่มเริ่มสองคนไปจากเดิมครับผมก็เรื่องราววันนี้นะครับของซีรีส์โบเอ้ยไม่ลืมพูดอย่างนี้ด้วย เออ เออดีนะหยุดทันโอเคครับผมไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่สิบนี้กับเรื่องที่มีชื่อว่าโบคุโนะยาโคโคโรยาบายาสึครับผมอ่าซีซั่นสองครับหรือชื่อไทยเธอว่าเป็นอันตรายใจเบอร์ผู้อันตรายใจผมภาคที่สองครับผม โอเค ก็ อ่ะโอเคอ่าเรื่องโบคุโนะยาบายาสึครับผมเป็นเรื่องที่แนว comedy โรแมนติกหนึ่งเรื่องนะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่มีกระแสและเป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจใช้ได้กับซีรีส์ภาคต่อที่ชื่อดังมากๆตอนสปริงยี่สิบสามนะครับก็เราดูว่าซีรีส์จะเป็นซีรีส์ที่ดีขึ้นหรือมีพัฒนาการขึ้นจะพักอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคประมาณนี้นะเอาละนะครับผมเรื่องนี้เราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แค่ทีเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นที่ที่คุ้นหูคุ้นตากันดีก็คือตัวของบิบิลิครับผม ก็ซีซั่นนี้บิบิลิของสินมาเหมือนเดิมนะครับชั้นเรื่องนี้มีแค่ที่เดียวยังไงก็ติดพรีเมียมครับผมล่าสุดตอนที่สามติดพรีเมียมก็ตามคอนเซปต์เดิมก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้สมัครพรีเมียมก็สามารถดูได้ตอนที่สามของโบคุโนะได้อีกทีอาทิตย์หน้านะครับส่วนสำหรับพรีเมียมก็ดูตอนที่สามได้แล้วแล้วตอนที่สี่ก็ติดพรีเมียมไว้แล้วคนที่ดูฟรีก็ยังไม่ดูตอนที่สี่ไม่ได้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้น ผมจะในคำแนะนำก็คือคนที่ดูในวีรีเรื่องนี้มีวีรีนั้นก็แนะนำว่า สมัครพรีเมียมซะถ้าคุณอยากดูเร็วๆนะครับตามนั้นแหละก็คอนบ้างสับโตของไมวิลินะครับที่เบสเราดูกันนะแล้วก็อย่าไปดูเถอะเนาะขอร้องเนาะ มีลิขสิทธิ์ที่แบบแบบ เข้าถึงง่ายขนาดนี้คือกูถามยี่เหรอมึงยังดูเถอะเหรอ <laughs> ตามนั้นแหละครับผมมีที่เดียวก็อุดหนุนหน่อยดีรายเดือนไม่ถึงร้อยบาทคุ้มนะครับคุ้มมากเลยคุ้มจริงๆนะครับผมตามนั้นแหละนะโอเค อ่ะเราเราพูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นี้ เรื่องย่อซีรีส์นี้ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ความคาดหวังไอ้ห่าความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับผมถามว่าผมนั้นคาดหวังอะไรขนาดนั้นไหมอันนี้ในใจผมนะก็คือ เราย้อนความภาคแรกก่อน ภาคแรกนะครับ Boku no Yabai Yatsu นะครับเป็นซีรีส์เรื่องราวความของ comedy โรแมนติกที่เรียกว่า ความโรแมนติกมาเนี่ยทำได้หวานแหววและสานต่อจากน้องเหมยเนี่ยดีเพราะว่าโซโลคือชินเอนะทำโดยโซโลเดียวกันนะครับผมเพราะว่าชินเอในในแต่ก่อนนี้ก็ทำน้องเหม่งนะเอ่อไอ้แกล้งรักรักนะยุยังนะครับสามภาคแล้วเป็นซีรีส์ดีมากนะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่สานต่อจากน้องเหม่งที่ทำได้ดีและสานต่อได้ดีเยี่ยมครับเพราะกระแสมาแรงมากนะครับตามนั้นแหละแต่สำหรับผมคือ Boku no Yabai Yatsu ไม่ได้เป็นซีรีส์ระดับที่ดีเยี่ยมระดับที่เป็นเป็นแนวอนิเมะที่ดีอนิเมะโรแมนติกที่ดีที่สุดของวงการอนิเมะขนาดนั้นไม่ใช่เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมมีปัญหาชัดเจนก็คือความเป็น comedy ซีรีส์นี้โคตรธรรมดาครับ ถามว่าโรแมนติกมันดีไหมมันก็ดีแต่มันก็แอบขัดอยู่ว่าเรื่องของมุกเรื่องราวของความตินเบี้ยวของตัวของพระเอกเรามันไม่ค่อยทำให้ซีรีส์นี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบความอย่างนี้เท่าไหร่นะครับเลยเป็นซีรีส์ที่สำหรับผมมันโอเค แต่ผมอยากต้องการมากกว่านี้อาฉะนั้นในภาคที่สองอ่ะผมรู้สึกว่าขอให้มันเป็นซีรีส์เรื่องราวความโรแมนติกที่มันมีความหวานก็ทำได้ดีเหมือนเดิมแต่ผมอยากเห็นก็คือความ comedy ที่เป็นเรื่องราวชีวิตชีวาความเป็น comedy โรแมนติกที่มันมีอะไรมากกว่านี้ครับผมอะไรดีหมดทุกอย่างแล้วแต่ขอให้มันมีอะไรมากกว่านี้ครับตามนั้นแหละสำหรับผมนะโอเคโซโลทำชินเอตามที่ผมพูดไว้นี่คือโซโลในตำนานที่มีผลงานอย่างมากมายเช่นชินจังกับโดเรมอนนะครับแต่ว่าเป็นผลงานที่ผ่านมาก็เป็นแล้วโอเวอร์คนสับบ้านมาชิโรโตะนะครับแล้วก็ตัวของน้องเหม่งนะครับแกลาลำยันทั้งสามภาคและ movie ที่กลายเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆนะครับตามนั้นแหละก็อันนี้ก็เรื่องงานภาพแน่นอนอยู่แล้วชินเอเขาทำเรื่องนี้สุดตัวฉะนั้นไอ้ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ ก็ผู้กำกับผู้คนเขียนบทนะครับผู้กำกับผู้คนเขียนบทใช้คนเดิมทั้งคู่นะครับผู้กำกับคืออารางิฮิโรกิจากซีรีส์น้องเหม่งนะครับมาเชโรโตะแล้วก็น้องสายปวดออกแบบก่อนนะครับผมแล้วคนเขียนบทครับคุณหนูคุณตาดีครับฮานากะจุนกิครับผม ก็มีผลงานเช่นมาโลโรแมนติกครับสาวชายเรื่องแรงม้ายูชิสาวน้อยมหัศจรรย์โลเซนไมเดนนะครับผมโซล่าสเปเชียลเอวันมาโคมันเอไปเล่นสุดท้ายสปาเล่นสุดปวดแล้วว่าอีลีกันโจสามขยายเลือดสไตเกตและโซเฟียเกตโลกโรบอทน้อยเลิฟไลท์สกุลเอโรโปรเจกต์เคียวคาคาต่ายฟ้าฝันเขตแดนโนเกมโนไลท์กระต่ายคอลเลคชันอีพีเกฟเนียเลิฟไลท์สกุลเลิฟไลท์ซันชายตอนนี้มอเตอร์เดบาโชสไตเกตซิโร่ยาเตะคิมิเนสุนัขก็เธออดอลีไพเลิฟไลท์ซุปเปอร์สตาร์ครับตามนั้นไปเร็วๆนะเพราะแม่งเรื่องเยอะมากนะครับผมแล้วก็โบโคโนพักแรกเลยครับตามนั้นก็ ซีรีส์นี้ นะครับผมอันนี้ก็ต้องเราดูว่าผู้กำกับคนบทจะมีกลิ่นที่ทำให้เรื่องนี้ดีขึ้นไหมเพราะว่าใช้ผู้กำกับและคนเขียนบทคนเดิมและผู้กำกับก็ทำน้องเหม่งด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รอดูกันนะครับโอเคเอาล่ะเรื่องนี้ขอให้มันดีขึ้นโอเคตอนนี้อ่ะไม่ใช่ทุยโอเคครับเราพูดถึงความรู้สึกการจะรับชมนะครับผมก็ช่วงสัตว์ตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับจะเป็นไงบ้างนะครับโอเค พูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นะครับเรื่องย่อก็คืออิจิกาวะเคียวทาโร่นะครับหนึ่งเมื่อมวลที่เพ้อฝันถึงจากฆาตกรรมคนอื่นต้องการเหยื่อคนแรกอันนี้เรื่องเรื่องจะพักแรกนะโอเคเรื่องย่อให้เป็นยามาดะอันนะครับสาวสวยระดับท็อปของโรงเรียนแต่ได้มารู้จักตัวตนอีกด้านหนึ่งที่ผสมกับเป็นสาวสวยในฝันได้สนิทกับเธอมากขึ้นทำให้จิตใจที่โดดเดี่ยวของเคียวทาโร่เริ่มสั่นคลอนไปจากเดิมครับผม ก็เรื่องราววันนี้ของซีรีส์นี้ครับตามนั้นโอเคคะแนนใน เอ็ม แอล อันนี้ ดี บี อันนี้ คะแนน เอ็ม แอล แปดจุดเจ็ดศูนย์ ว้าว คะแนนนี่คือนี่คือซีรีส์ที่คะแนนสูงที่สุดใน เอ็ม แอล ในช่วง Winter ยี่สิบสี่ตอนนี้ครับตามนั้นโอ้ว้าวคะแนนไม่ใช่เล่นๆนะครับคะแนนไอริสครับผม แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ว้าว นะครับผมโอเคว้าวมากนะครับว้าวซ่ามากเลยและคะแนน ไอ ดี บี ครับผม หกจุดหกเก้า ครับอันนี้จะแตกต่างนิดนึงเพราะในภาคแรกคะแนนมันเจ็ดกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องพูดว่าณตอนนี้คะแนนอาจจะณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คะแนนอาจจะยังไม่เท่ากับภาคแรกเท่าไหร่แต่ว่าผมเชื่อว่าตอนจบคะแนนอาจจะขึ้นเหมือนเท่าภาคแรกเหมือนเดิมนะครับตามนั้นแหละก็คะแนน ไอ ดี บี อยู่ระดับที่ค่อนข้างโอเคนะครับตามนั้นก็ซีรีส์นี้คะแนนสูง ไม่ใช่เล่นเลยนะครับซีรีส์นี้ก็เราดูแล้วกันโอเคตอนตอนแรกของซีรีส์ Boku no Yabai Yatsu ครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคซีรีส์นี้เราบอกถึงจำนวนตอนก่อนจำนวนตอนซีรีส์นี้มีทั้งหมดสิบสามตอนณตอนนี้ผ่านไปแล้วสามตอนเหลืออีกสิบตอนก็ต้องรอดูกันเป็นยังไงนะครับ โอเค ขออนุญาตไปหนึ่งนะสรุปแล้วซีรีส์นี้เป็นไงบ้างกับความโรแมนติกที่มันเป็นภาคต่อของซีรีส์เอ่อเธอรู้เป็นอะไรใจผมนะครับที่เป็นซีรีส์ที่พระเอกเราเป็นตัวละครเบี้ยวๆนะครับผมเป็นไงบ้าง ผมเข้าใจอยู่นะสำหรับใครหลายคนอะรวมถึงผมเลยนะที่จะไม่ชอบมุกของความเบียวของตัวละครพระเอก อ่าอันนี้ผมเข้าใจได้เว้ยเพราะจริงในใจผมก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละ ความเบี้ยวที่มันเป็นเบี้ยวเกินเหตุเนี่ยแหละผมเลยแบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่วะแนวอย่างนี้จะเป็นแนวที่เรารู้สึกอินกับตัวพระเอกได้ขนาดนั้นหรออะไรเนี่ยแต่ตัวแต่ต้องพูดก่อนว่าตัวละครผู้หญิงอย่างเช่นตัวของฮันนาเนี่ยปกตินะครับผมฮันนาเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น best waifu และเป็นหญิงโรแมนติกใครหลายคนแน่นอนเพราะนิสัยของเธอน่ารักมากนะครับตามนั้นแหละแต่มันก็ติดใจตรงที่ว่าคนจะไม่ชอบเพราะว่าตัวละครพระเอกเนี่ยแหละ ตามนั้นแหละซึ่งผมเข้าใจได้เออเข้าใจได้ตามนั้นนะผมเพราะว่าเปิดมาตั้งแต่แรกมันเบี้ยวฆาตกรอ่ะถามว่าคนนั้นชอบไหมล่ะชีวิตจริงอ่ะเออ นะครับผมยัง move on จากภาคหนึ่งไม่ได้เข้าใจเข้าใจคือแบบโอ้โห คือแบบนะเข้าใจได้คือแบบใครใครจะไปชอบแบบใครจะไปชอบคนเบี้ยวฆาตกรได้อะเข้าใจใช่ไหมตามนั้นนะครับผมโอเค โอ้ในภาคที่สองอ่ะ คือภาคที่สองอ่ะเป็นภาคที่โอเคเรื่องความเบี้ยวของความเป็นฆาตกรพระเอกมีไหมไม่มีครับอันนี้พูดตรงเราพูดง่ายๆคือไม่มีครับ ไม่มีครับตามนั้นไม่มีครับตามนั้นไอความเบี้ยวของพระเอกไม่มีครับนอกจากที่มาว่าถ้าใครเคยดูภาคแรกคงจะรู้ว่ามันจะมีเบี้ยวอย่างหนึ่งคือแบบเป็นเบี้ยวตัวละครตัวละครหนึ่งที่โผล่มาเจอพระเอกอะเออเบี้ยวตัวละครที่มาคุยกับพระเอกเรื่องความรักอะมันมีแค่นั้นแหละครับแต่ความเบี้ยวอย่างนี้ในเราเราเห็นในสามตอนแรกไหมไม่มีเลยครับ มันมันเหมือนตัวผู้กำกับและคนเขียนบทผมไม่รู้มังควะผมไม่รู้ตัวของมังควะมังมามังงะมันมีความเบี้ยวของไอ้นี่อยู่ไหมเบี้ยวที่มันเป็นเอกลักษณ์ของพระเอกอยู่ไหม แต่ผมดูในสามตอนแรกแล้วไม่มีเลย มีแค่เบี้ยวไอ้ตัวละครโผล่มาคุยเรื่องความรักอะแค่นั้นนะครับผมตัวผมอีกคนนึงอ่ะเนี่ยผมพูดอย่างนี้ก็ได้เออตัวผมอีกคนนึงคือแบบไม่ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับซึ่งมันเป็นส่วนที่ดีซึ่งผมไม่รู้กันว่ามังงะเป็นไงเว้ยแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่แบบว่าทำให้ลบภาพที่เราเห็นที่แบบภาพที่เราไม่ชอบเห็นในภาคแรกเนี่ยภาคสองหายหมด หายหมดเลย แล้วก็มีความเป็นพระเอกที่แบบมันพระเอกแนวโรแมนติกทั่วไปมากขึ้นอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกเออตอนนั้นแหละแล้วผมก็คิดในใจว่าทำไมมึงไม่ทำให้ตัวละครพระเอกเราเป็นอย่างนี้แต่ภาคแรกวะแต่ตาม setting ของมังงะมันก็โอเคมันเป็นอย่างนี้เข้าใจได้เออตามนั้นแหละ โอเค ในภาคที่สองอ่าการเรื่องมันจะต่อเนื่องจากภาคแรกเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้คนดูภาคแรกก่อนนะ ก็ผมในภาคที่สอง ความรู้สึกกับผมอะณตอนเนี้ยผมมีความประทับใจอย่างหนึ่งก็คือมันคือแนวโรแมนติกที่งานแอนิเมชั่นโคตรดีเลย ตามนั้น งานไม่ใช่งานแอนิเมชันดีคืองานเพลงมันดีมากงานเพลงเปิดเพลงปิดมันดีงานเพลงเปิดดีมากครับผมถ้าคุณไปได้ไปฟังเพลงเปิดหรือได้ไปดูงานแอนิเมชันเพลงเปิดนี่คือนอมินีผมเรียกเลยนะนี่คือนอมินีของงานเพลงเปิดแห่งปียี่สิบสี่นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะคุณดูงานคุณก็รู้แล้วว่านี่แหละคือหนึ่งในนอมินีเพลงเปิดยี่สิบสี่ครับตามนั้นแหละ คือมันดีจริงๆเว้ยส่วนเรื่องงานแอนิเมชันบิวอารมณ์อะไรต่างเลยเรื่องการลงอะไรต่างมันคือมันคือการงานแอนิเมชันที่แทบไม่ต่างเลยจากการดูแนวโรแมนติกที่มันดีๆหลายๆเรื่องเลยครับตามนั้นแหละตามที่ผมพูดไว้คือเรื่องงานแอนิเมชันการบิวอารมณ์ความโรแมนติกอะไรต่างมันแค่ไม่ต่างคือสำหรับผมอะซีรีส์เนี่ย ผมโอเคกับมันแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่านี่คือซีรีส์ที่จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการอนิเมะตามคะแนน ผมพูดอย่างนี้กันเพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์ว่ามันอวยผมเห็นคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่าอวยเกินเลยอ่ะเข้าใจใช่ไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครหลายคนจะไม่ชอบบุคคลอย่างหนึ่งคือแฟนคลับอวยเกินเบอร์มากอวนอวยเกินเบอร์มากซึ่งผมไม่ค่อยสนใจแฟนคลับเลยแล้วเพราะว่าผมมีความคิดแค่คนคนเดียวเว้ยแต่ผมไปเจอก็คืออุ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีกว่าเรื่องอื่นหลายเรื่องเลยนะเป็นเรื่องที่คะแนนเป็นเรื่องแนวโรแมนติกที่ดีสุดตลอดกาลดีแบบดีกว่าเรื่องที่เป็นแนวแบบโรแมนติกในอดีตที่มันเป็นแนวตำนานอีกนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดในใจว่าเออ เหรอโอเควะเนี่ยคือคะแนนผมถามว่าเป็นอะไรที่ปรากฏการณ์ไหมปรากฏการณ์ครับผมแต่สำหรับผมอะคะแนนระดับเนี้ย มันระดับเดียวกันกับ Fruits Basket Final Season กับ Clannad After Story อะ ซึ่งถ้าคุณไปเทียบกับสองเรื่องนั้นคือแบบ ไม่ได้ get ใช่ปะ มันไม่ได้ คือถ้าคุณเช็คในคะแนนใน เอ เอ แอล อ่ะ ตอนไปเช็คคะแนนใน เอ็ม วี แอล คือแบบคุณคุณจะรู้ใช่ไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเป็นเรื่องอันดับบนสุดอ่ะมันมีแคนหนาดกับตัวของพูบักเก็ตอ่ะคือแบบ มันเอาไปเทียบกับสองเรื่องนั้นคือแบบมึงตายห่าหมดแหละเข้าใจใช่ไหมตายหมดอ่ะโอ้โหตามนั้นแหละแต่โอเคต้องพูดหรือว่าคะแนนระดับเนี้ยผมไม่แปลกใจเพราะว่าคะแนนแรงอวยอ่ะคะแนนแฟนคลับผมไม่แปลกใจหรอกเออผมไม่แปลกใจหรอกแต่ว่า สำหรับผมอ่ะผมว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีอะไรให้ได้มากกว่านี้เว้ยคือตอนเนี้ยสำหรับผมมือคือแนวโรแมนติกทั่วไปเรื่องนึงนะครับแค่เรื่องราวของมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามแนวโรแมนติกที่บิวอารมณ์ได้ดี ก็คือเรื่องราวของยามาดะนี่แหละสำหรับผมอ่ะเรื่องราวความรักระหว่างทั้งสองคนอ่ะมันผมรู้สึกว่าหวานแหววกับมันนะแต่พอดีว่าซีซั่นนี้มันมีเรื่องนึงที่ทำได้ดีกว่าอ่าผมพูดเลยแล้วกันการบิวอารมณ์การแสงสีการบิวอารมณ์ลงแสงสีต่างมันดีเท่ากันเลยครับ แต่การบิวอารมณ์ความโรแมนติกผมรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องนึงที่ทำได้ดีกว่าซึ่งผมเดี๋ยวค่อยพูดให้ฟังนะครับเรื่องนึงแหละก็เรื่องที่ผมจะพูดถึงหลังจากนี้แหละนะครับตามนั้นแหละ ถามว่าสิ่งที่ทำให้ภาคสองมันมีอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าผมจะติดตามความรักระหว่างสองคนได้ไหมก็คือเรื่องราวอันนาเนี่ยแหละ ส่วนพวกตัวละครเสริมช่างแม่งนะครับเพราะตัวละครเสริมเป็นตัวละครที่มาสร้างสีสันเฉยๆไม่ได้บิวความโรแมนติกของมันมากกว่านั้นไม่มีเรื่องราวที่บอกว่าความขัดแย้งอะไรบางอย่างแค่นั้นมันคือเรื่องราวที่บอกว่าความรักระหว่างสองคนที่มันต้องมีความเข้าใจกันอะไรสักอย่างอะไรเนี้ยแหละมันก็ไม่ต่างอะไรจากแนวโรแมนติกหลายๆเรื่องนะครับตามนั้นแหละส่วนเรื่องราวที่ผมรู้สึกชอบที่สุดในการแบบบิวอารมณ์ความรู้สึกของอารมณ์ต่างๆก็คือเรื่องราวอันนานี่แหละที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละอันนามันเลยกลายเป็น waifu แห่งปี waifu ตัวละครหญิงที่น่าชื่นชอบของใครหลายคนแน่นอนเพราะว่า อันนาในภาคเนี่ยมีความรู้สึกที่ ผมแนะนำให้คนดูแล้วกันแต่เป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากคนดูภาคแรกก็คือ ในอันนาในภาคที่สองอ่ะมันพูดถึงความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆกับตัวของเคียวทาโร่ความไม่ใช่ความรู้สึกด้านของความรักแต่ความรู้สึกของตัวเองที่บอกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบเป็นดาวท็อประดับโรงเรียนแหละแล้วตัวเองต้องไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วมันแบบ มันแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของครอบครัวด้วยที่แบบว่าเออครอบครัวเป็นครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่แบบว่าเอ้ยดูแลฉันดีเกินแต่ว่าฉันก็มีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ฉันรู้สึกกดดันบางอย่างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวตรงเนี้ยมันรู้สึกเป็นเรื่องราวที่ทำได้ดีมากนะที่บอกว่าเราจะเห็นเรื่องราวอีกมุมนึงของตัวของอันนาที่ทำได้ดีนะครับประมาณนี้แหละซึ่งผมก็ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกบิวอารมณ์ได้ดีนะครับผมตามนั้นแหละนะโอเค ส่วนที่เหลือก็สำหรับผมคือสามตอนแรกเป็นการบิวความโรแมนติกที่รู้สึกโอเคอยู่อาจจะมีเรื่องราวของ อาจจะมีแค่ตัวละครคุณแม่ ที่คุณแม่โชว์ถุงน่องดีมาก <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะแต่แบบ สำหรับผมอะโรแมนติกของซีรีส์นี้อยู่ระดับที่นะตอนนี้สามตอนแรกยังผมว่าโอเคแต่ผมรู้สึกว่าควรที่จะมันทำได้ดีมากกว่านี้ให้เป็นให้เป็นซีรีส์ที่คนเขาไม่ชอบภาคแรก ให้มาดูภาคให้มาดูภาคเปิดใจเดินดูภาคแรกแล้วมาดูภาคสองแล้วคุณรู้สึกชอบมันได้ผมอยากให้ตัวของบูคุโนะตอบโจทย์ประมาณนี้ให้ได้ ไม่งั้นนะถ้าภาคสองคุณยังไม่ทำให้ดีขึ้นคุณยังไม่ทำมีมีการพัฒนาขึ้นผมว่าคนที่เขาไม่ชอบภาคแรก เขาจะเขาจะเปิดดูภาคสองแล้วเขาไม่ชอบภาคสองเหมือนเดิมไม่ใช่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอะสิ่งที่ผมตอบโจทย์ก็คือสิ่งที่คุณต้องแก้ไขก็คือหรือสิ่งที่เป็นการบ้านก็คือให้คนที่ไม่ชอบภาคแรกมาชอบคุณให้ได้ตอนนั้นครับผมในภาคสองนี่คือนี่คือโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วของโบโคโนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้คือสำหรับผมอะมันขึ้นแล้วโรแมนติกทั่วไปครับที่มีการเสนอเรื่องราวที่ทำได้ดีแค่นั้นครับผมตามนั้นแหละโอเค งานแอนิเมชันชินเอตามที่ผมพูดไว้งานดีหมดเลยงานนี่คืองานที่ชินเอทุ่มทุนนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับตามนั้นแหละโอเค ส่วนเรื่องของซาบะเกาะนะครับผมนักพากย์ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครครับตามนั้นแหละอันนี้ก็ได้ใจผมก็อยากให้มันมีภาคไทยสักวันหนึ่งนะโอเคครับเพลงเปิดไปปิดโอ้ my god เพลงเปิด โบคุวะครับผมสุดยอด เพลงแม่งดีจัดอันนี้ยอมใจครับอันนี้ยอมเลยอันนี้ยอมเลยถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่ชอบอ่าสมมติคนที่ไม่ชอบโบโคโนะคุณฟังเพลงเปิดคุณบอกว่าโอ้ยอมเถอะ เพลงมันดีจริงครับยอมรับส่วนเพลงปิดก็งานแอนิเมชันที่เพลงปิดน่ารักเออเพลงปิดเพลงเพลงปิดลองคนร้องน่ารักแต่ว่างานแอนิเมชันมัน ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับตามนั้นแหละโอเคเอ่อเรามาสรุปคะแนนไอ้ช่วงสประกอบพูดถึงลืมพูดสประกอบเรื่องนี้ ดีมาก นี่คือสประกอบที่ใครหลายคนแนะนำนะครับแนะนำไปหาฟังดูก็คนสประกอบเดียวกันกับ เอ่อผมพูดเลยกันปิงปองรักไร้เสียงเดวิลแมนลีเอ็นเดอะบูเบิร์ดบูกี้ป๊อปเจแปนซิง ถ้อยคำรักหัวใจรักเฮเกะเชียร์ซอแมนเทนคูดมาเกียวปีที่แล้ว คนทำสประกอบไม่ใช่เล่นนะครับบอกไว้ก่อนเรื่องนี้นะโบโคโนะนะครับโอเค แล้วมาสู่คะแนนของซีรีส์โบโคโนโคโคโรยาบายาสึครับผมภาคที่สองเธอเป็นอะไรใจผมภาคที่สองนะครับผมตามนั้นแหละโอเค โบโคโนภาคสองเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกกับเรื่องราวที่พระเอกเรานะครับมันลองรัก มารักตัวของยามาดะอันนะครับสาวสวยระดับท้องโรงเรียนได้มารู้จักตัวตนอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสนิทมากขึ้นเป็นเรื่องราวของความโรแมนติกที่ทำได้หวานแหววส่งกันไปแนวโรแมนติกที่ตัวชินเอชื่อชูหลังจากที่ทำน้องเหม่งจบนะครับทำได้ดีขึ้นมีเรื่องราวความหวานที่หวานมากขึ้นมีเรื่องราวตัวละครที่มาช่วยเสริมสร้างซีรีส์นี้ได้มีมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวที่เปลี่ยนมุมมองตัวของอันนาได้ดีจากขึ้นอย่างจากเดิมแต่สำหรับผมคือโบโคโนะยาคือภาคสองมันก็ไม่ต่างอะไรจากการดูภาคแรกเท่าไหร่ เพราะยังมีข้อเสียหลายด้านที่ผมรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นซีรีส์โรแมนติกที่มันอินให้ผมรู้สึกอินอะนะนอกจากว่าเป็นแนว comedy ที่เป็นเรื่องของมุกก็ไม่ได้ถึงระดับนั้นแล้วก็แนวโรแมนติกที่มันก็เป็นหวานแหววที่มันก็ไม่คือพูดตรงว่าแนวดีโรแมนติกเนี่ยผมว่าเห็นมาหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นอะโบโคโนะสผมอะมันซีรีส์ที่โอเคครับแต่ว่าผมยังไม่ชอบใจกับมันเท่าไหร่ก็ขอให้หลังจากนี้มันดีขึ้นแล้วกันให้คนที่ไม่ชอบภาคแรกเปลี่ยนมุมมองให้มาชอบซีรีส์นี้มากขึ้นนะครับตามนั้นโอเคโบโคโนะสามตอนแรกหกคะแนนครับ อ่าสำหรับผมอะที่ผมให้หกคะแนนเพราะว่าผมยังไม่ติดใจหรือผมยังรู้สึกประทับใจตัวของโบโคโนะมากขนาดนั้น นอกจากเรื่องราวที่อันนั้นที่รู้สึกพูดออกมา ผมรู้สึกว่าผมชอบตรงนั้นมาก แต่เรื่องราวจากนี้ก็เป็นแนวโรแมนติกหวานแหววทั่วไป การบิวอารมณ์ sound ประกอบอะไรต่างก็ดีไปหมดทุกอย่างครับ อันนี้ต้องชมจริงๆแต่ว่าด้านของเนื้อเรื่องมันก็พูดตรงว่าแนวโรแมนติกที่ผมเคยดูมาหลายเรื่องมันก็ระดับเท่าโบโคโนะเหมือนกันนะครับตามนั้นแหละนะ โอเค ก็เรื่องนี้นะครับโบโคโนะไว้หกคะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกับพวงครับถามผมแนะนำไหมใครชอบแนวโรแมนติกประมาณนี้ไปดูเลยครับตอนนั้นแหละนี่คือแนวโรแมนติกหวานแหววเรื่องนึงที่น่าจับตามองในยุคนี้เลยครับตามนั้นโอเค โบโคโนะโบโคโนะโคโกโรยาบายาสึภาคสองครับเธอว่าอะไรจะได้ผมภาคที่สองผมให้หกเต็มสิบในสามตอนแรกนั่นเองครับผมโอเคเจ้าสการพูดคุยอนิเมะเรื่องนี้ใน episode นี้นะครับกับรายการสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับเชิญเลยตามด้วยแล้วก็ขอฝากให้เชิญเลยนะครับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องหน้าของซีซั่นวินเตอร์ยี่สิบสี่จะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องติดตามชมผมคิดถึงเลยก่อนผมไปเรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย